เรามาถ่ายทอดสดการแข่งขันแล้วนะครับ นอกจากคุณผู้ชมจะได้ชมการแข่งขันเรือยาวแล้วนะครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดศิลามงคลนะครับ อยู่ที่ตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ นี่ครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ภายในวัดนะครับก็ร่มเย็นนะครับเนี่ยเราเห็นเลยว่าต้นไม้เนี่ยปกคลุมแบบว่าหนาแน่นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของหลักศิลาจารึกโบราณนะครับ และเป็นวัดที่จำพรรษาของหลวงปู่โบเตมิโยนะครับ พระเกจิชื่อดังแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธทั่วไปด้วยครับ
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดค่ะ ก็คือองค์หลวงพ่อตื้อที่อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์สปปลาวค่ะ แล้วก็หลักศิลาจารึกที่นับเป็นหินศิลาจารึกอักษรขอมที่เป็นที่มาของบ้านหลักศิลาปรากฏในสมัยใดในอันนี้อาจจะไม่ได้ทราบแน่ค่ะ แต่ว่ามีความสำคัญต่อชุมชนมากๆ แล้วก็เดิมทีแล้วเนี่ยที่นั่นคือดินแดนที่มีประวัติความเป็นมาค่ะ เยอะมากๆจริงๆ ที่สำคัญยังมีเรื่องของใบเสมาโบราณค่ะ ภายในวัดเนี่ยเก็บรักษาใบเสมาที่มีอายุเก่าแก่ แล้วเราก็สันนิษฐานว่าใบเสมานี้เนี่ยมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับใบเสมาในกลุ่มเมืองฟ้าแดดสูงยางของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วก็ยังจะมีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บัวเตมิโยนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนานะครับ ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธนะครับ และมีลูกศิษย์มากมายนะครับ ซึ่งร่างกายของท่านนะครับ หลังจากมรณภาพไปแล้วเนี่ยไม่เน่าเปื่อยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นที่นับถือของชาวนครพนมนะครับ เขาก็เลยได้มีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงชีวประวัตินะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บอัฐบริขารของท่านไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ และที่สำคัญนี่ที่เห็นอยู่นะครับ นี่คือ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เรือยาวโบราณนะครับ เขากำลังสร้างอยู่นะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ย แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ เขาได้มาเที่ยว เที่ยวชมนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรือโบราณด้วยครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางไปที่ตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม นอกจากจะแวะไปสักการะพระธาตุพนมแล้วนะคะ ก็ยังสามารถแวะไปสักการะเจดีย์ศิลามงคล วัดศิลามงคลกันได้ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ